ใจละ หัว ช่วยไหมลูกช่วยไหม ลูกนี้หัวใจเหมือนไฟร้อน
โอ้ ตัวใหญ่
ฮิปโปตัวใหญ่ๆมันเอิญอุ้ยอ้าย ฮิปโปฮิปโปฮิปโป
ตกนะ
เออระวังแตกนะ ระวังจะแตกนะ
น้ำขอหน่อย
มาเอาเลยค่ะอิ่มยังให้น้องได้ไหม ให้น้องได้ไหม ให้น้องได้ไหม ให้น้องได้ไหมคะ คนสวย ปากแดงแก่บ่อยอยู่ในคนสวยนี่
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอา
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม เอาไหมน้องเพชรพูดก่อน น้องเพชรเอาไหม มาเอากับพี่เร็ว มาเอากับพี่เร็ว น้องเพชร มาเอากับพี่เร็ว มาเอานมมา พูดพูด
ดูนะตกนะ
เออ โอ้ จะตกนะบึกบึกบึกมึงเจ้าเห็น พูดพูดน้องยืนเต้นอย่าตกนะพอนะจะตกนะเฮ้เฮ้
ตกนะ
เดา ดูเพชรเพชรเพชร เออ เออเออเออ เออเออ เออ ตกนะ น้องเพชรไปบอกพี่พลอยบอกน้องหน่อยระวังตกนะ อืมระวังตกนะน้องนะ ลงได้ไหม ได้อะระวังตกนะ
แล้ว
มาแล้วอิ่มแล้ว มาต่อมาต่อ พอพี่พลอยพี่พลอยไปโน่นละ พี่พลอยไปโน่นแล้วคนนี้มาแทน เขาบ่อยากกว่าไหนก็มากินมั้งเนี่ย เอ้ยคนนี่ยังอีกไหม ขอให้ได้แทนเขาก็พอนี่ ไม่นะไม่นะ ไม่นะ ระวังนะยาย
แค่หมู เจ็บไหม
โอ้
เคยกินไหม
ว่าไผ สิบสี่
นะ จะมาเตะ
โอ้ อยู่ใส่เฮ้ยจู่อยู่สื่อฟังอันตอนใดว่าที่ใด
ดุม ดุม ดุม
โอ้ เออ นี่
ไอ้โบนี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเต้าแฝด
จ้าขอบคุณหลาน
ขอบคุณค่ะกางเกงน่ารักค่ะ
น้ำน้ำอาติ
สวัสดีจ้ายาย
จ้า
กลับห้อยเตยแล้วเหรอคะคนสวยมาแล้วค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะป้าที่ลาก็จะได้กินหมกม่วงมั่งแท้ ที่สิบสี่ ยายแตนวันที่สิบสี่เดือนหนาวได้ลงเห็นบ่
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้เลยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่พลอยตื่นแล้ว
จ้าจ้า
คือเต่าเพชรลายเก่งอยู่นี่ <laughs> ใส่คือ
จ้า